เมื่อวานนี้ครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีการประกาศ Official อย่างเป็นทางการอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเสื้อเหย้าฤดูกาลใหม่ ที่จะใช้สู้ศึกพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ ครับ แล้วก็คาราบาวครับ มีแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปบอลยุโรป <laughs> ก็นั่นแหละครับ นี่คือเสื้อเหย้าตัวใหม่ครับของปีศาจแดง ซึ่งแม่มันก็เป๊ะตามที่หลุดกันออกมาเลยเนาะ ไม่รู้เพื่อนๆไปจับจองกันแล้วหรือยัง โดยความน่าสนใจนอกเหนือจากนี้ครับ ในแง่ของข้อมูลในแง่ของสปอนเซอร์ อย่างที่เราทราบกันว่าปีศาจแดงนั้นมีการทำสัญญากับ Adidas ไว้ สิบ ปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม โดยที่ปีศาจแดงนั้นจะได้ตัวเลขจากการเป็นสปอนเซอร์ร่วมกันนี้ที่ประมาณ เก้าสิบ ล้านปอนด์ แต่ประเด็นคือตัวเลขมันไม่นิ่งครับ มันจะสามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ แล้วแต่ความสำเร็จของสโมสร หมายความว่าถ้าปีศาจแดงสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อันนี้สมมุตินะ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพอะไรทำนองนี้ เงินสปอนเซอร์เงินสนับสนุนมันก็อาจจะไต่ระดับเพิ่มขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดกรณีที่พวกเขาไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลรายการยุโรปอย่างเช่นฤดูกาลนี้ ตัวเลขมันก็จะถูกลดลงมา สิบ ล้านปอนด์ ยกตัวอย่างเช่นฤดูกาลนี้ครับ ปีศาจแดงจากที่เราจะได้ เก้าสิบ ล้านปอนด์กับ Adidas เราก็จะถูกหักไป สิบ ล้านปอนด์ เหลือแค่เพียง แปดสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น จากการที่ไม่มีตั๋วไปแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองครับนั่นแหละครับเพื่อนๆในเมื่อรู้กันแล้วเราก็ไปถมส่วนต่างดีกว่า เมื่อวานผมจัดมาเรียบร้อยหนึ่งตัวก็อ่ะหวังว่าจะเป็นฤดูกาลที่ดีแล้วกันใส่และให้มันภาคภูมิใจกับชัยชนะกับความพยายามในการเล่นหน่อยวะ ถ้าเกิดใครสนใจก็โอ้ store มากมายครับ ทั้งตัว Adidas เองรวมไปถึงที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมี Super Sport เนอะแล้วก็ อาลีใครสะดวกตรงไหนจัดได้เลยครับ ราคาตามป้ายเนี่ยมาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย แต่ถ้าเกิดใครมีส่วนลดมีอะไรเนี่ยก็บอกกันด้วยนะ <laughs> ก็ใช้กันตามสะดวกเลยครับ เอาที่สะดวกกัน ถ้าเกิดใครพร้อมเมื่อไหร่ก็จัดได้เลย ส่วนนอกเหนือจากนี้ความสนใจในหน้าข่าวการซื้อขายแน่นอนครับ มันก็อาจจะยังหนีไม่พ้นทางวิกเตอร์เยอเคเลสกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอน หลังจากเมื่อวานนี้เรามาไล่ยาวไปแล้วถึงการที่ประธานสโมสรออกมาตอบกลับว่าเขาไม่ได้เป็นคนสัญญาลูกผู้ชายอะไรทั้งนั้น เมื่อวานนี้ก็มีรายงานจากโรมาโน่มาบางๆว่าฝั่งของวิกเตอร์เยอเคเลสกับเอเย่นนั้นยังคงยืนกรานชัดเจนและหงุดหงิดกับเรื่องนี้มากๆ เพราะเขาเชื่อมั่นมั่นใจมากว่ามันมีสัญญาลูกผู้ชายตัวนี้เกิดขึ้นจริงๆ และเมื่อวานนี้ในช่วงกลางดึกที่ทำให้ทุกคนต่างก็แห่ไปให้ความสนใจในประเด็นของวิกเตอร์เยอเคเลสอีกครั้ง นั่นเป็นเพราะว่าตัวนักเตะมีการโพสต์สตอรี่ ไอ จี เอาไว้แบบนี้ครับตอนนี้มีหลายอย่างกำลังถูกพูดถึง โดยที่ส่วนใหญ่นั้นมันไม่เป็นความจริงเลย และผมจะออกมาพูดมันในเวลาที่เหมาะสม เป็นยังไงล่ะ ชัดเจนครับว่าฝั่งของตัวนักเตะอย่างเยเคเลสตอนนี้กับม้าพยศครับ อยู่กันไม่ได้ แหมมาพูดกันแบบนี้ รู้สึกโกรธจริงตามที่สื่อโปรตุเกสรายงาน ประธานสโมสรออกมาพูดแบบนี้ เยเคเลสเมื่อวานก็โพสต์สตอรี่สวนไปแล้วว่าเขารู้ความจริงแต่ว่าไว้รอเวลาที่เหมาะสมแล้วเดี๋ยวเขาจะพูดมันออกมาเอง และนอกจากเยเคเลสครับความเข้มข้นนอกจากนี้คือช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าเอเย่นของวิกเตอร์เยเคเลสอย่างฮัสซันเซนติกายามั่นใจว่าพวกเรามีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรว่าทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นสัญญากับพวกเราว่าจะปล่อยตัวเยเคเลสไปด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรบวก add-on อีก สิบ ล้านยูโรตามที่มีการยืนยันจากประธานว่าเขาไม่เคยมีการพูดเขาไม่เคยสัญญาเรื่องนี้ แต่เอเย่นบอกว่ามีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเรื่องนี้เคยมีการตกลงกันเรียบร้อยเอาแล้วเดือดแล้วประธานชี้แจงตัวนักเตะโพสต์ story เอเย่นออกมาอัปเดตด้วยตัวเองว่ามีหลักฐานเอาแล้วครับมหากาพย์แน่นอนสำหรับวิกเตอร์เยอเคเรสผมไม่แน่ใจครับว่าสรุปสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถจบดีลนี้ได้หรือเปล่าเพราะอย่างที่ย้ำกันมาตลอดว่าปีศาจแดงควรไปทำตัวเองให้พร้อมสำหรับการเดินดีลซะก่อนโดยการไปเคลียร์บรรดาขาออกแล้วไปทำกระแสเงินสดให้มีมากพอจะไปเดินดีลกับสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นเองส่วนเรื่องราคาจะไปจบตรงไหนเดี๋ยวรอติดตามกันอย่างที่บอกมหากาพย์แน่ๆล่ะครับงานนี้นอกเหนือจากนี้ในตำแหน่งกองหน้าก็จะมีอีกหนึ่งชื่อที่เคยโผล่เข้ามาแล้วแหละแต่ว่ามันถูกโผล่ถูกนำเสนอรายงานอีกครั้งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้มีการติดต่อทาบทามให้ความสนใจจริงจังไปยังไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวฮูโกเอกิติเก้รายงานตรงนี้มาจากฟลอเรนเพเทนเบิร์กของสกายนะครับก็ฟังหูไว้หูไปก่อนครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าปีศาจแดงจริงจังขนาดไหนแต่มีรายงานก็เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบกันซึ่งถ้าเกิดดูชื่อชั้นดูประสบการณ์ของเอกิติเก้แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีผลงานที่ดีหลังจากย้ายออกจากเปเชมาอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องประสบการณ์เรื่องความน่าไว้วางใจแล้วก็การทำงานร่วมกับรูเบนอโมริมยังไงเยอเคเรสก็มีภาษีดีกว่าแล้วนอกจากนี้เรื่องราคาก็อาจจะแพงกว่าเยอเคเรสด้วยซ้ำเพราะว่าทางฝ่ายของแฟรงก์เฟิร์ตนั้นเขายืนยันว่าถ้าไม่ได้ราคาที่เหมาะสมเอกิติเก้ก็จะอยู่กับเราต่อไปเราไม่จำเป็นต้องขายอูโก้ซึ่งแฟรงก์เฟิร์ตนั้นเรียกร้องค่าตัวของกองหน้าวัยยี่สิบสองปีรายนี้ไว้ที่ราคาหนึ่งร้อยล้านยูโรนั่นเองครับเป็นราคาค่าฉีกสัญญาของวิกเตอร์เยอเคเรสที่ประธานสโมสรเขาบอกว่าเราไม่เอาระดับนั้นเราอาจจะเอา เก้าสิบเก้าจุดเก้า ก็ได้นะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เอาตามค่าฉีกสัญญาแต่ก็ไม่ชัดเจนว่าตัวเลขเท่าไหร่โอ้โหวิ่งกันวุ่นเลยทีนี้ตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเก้า ล้านอย่างที่บอกนั่นแหละครับอ่ะทีนี้ก็เป็นปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรดาบอร์ดบริหารก็ไปเคลียร์กันส่วนเรื่องเอเกติเก้ผมว่าฟังหูไว้หูไปก่อนครับเพื่อนๆอย่างที่ย้ำว่าถ้าเกิดดูจากประสบการณ์ดูจากแผนงานดูจากความเหมาะสมเนี่ยยังไงภาษีของวิกเตอร์เยเคเลสก็ดูดีกว่าแล้วเรื่องของราคามันถูกกว่าอยู่แล้วเพราะว่าอายุการใช้งานยังไงมันก็ไม่เท่าเอเกติเก้เนาะเพราะว่าเยเคเลสนั้นยี่สิบเจ็ดเข้าไปแล้วส่วนเอเกติเก้นั้นเพิ่งจะยี่สิบสองเท่านั้นมันก็ไม่แปลกที่เอเกติเก้จะแพงกว่านั่นเองแต่ว่าตอนนี้เราต้องการฉีกซองกินได้ต้มปุ๊บแดกทันทีก็วิกเตอร์เยเคเลสเถอะครับถ้าเกิดเป็นไปได้หรือถ้าเกิดไม่ใช่เยเคเลสจริงๆก็ไปหาคนอื่นที่มีประสบการณ์ดีกว่าการที่ที่ผ่านมาเอกิติเก้มีข่าวพัวพันกับเชลซีผมว่ามันชัดเจนว่านี่คือนักเตะที่เหมาะกับการเอามาเพื่อพัฒนาต่อแล้วก็เป็นแผนงานระยะยาวมากกว่าจะเอาเข้ามาแล้วใช้งานเหมือนที่ยูไนเต็ดกำลังทำอยู่ทั้งการไปเดินดิวคุนย่าพยายามปิดดิวแบรนด์เอมบูโมแล้วก็หากองหน้าตัวเป้าที่มีประสบการณ์มากกว่าลาสมุสฮอยลุนนั่นเองครับเออแล้วก็เรื่องดิวแบรนด์เอมบูโมบอกว่ามีความคืบหน้าเล็กน้อยในการเจรจาแต่ว่าไม่ได้มีรายงานชัดเจนขนาดนั้นรอติดตามกันไปก่อนนะครับเพื่อนๆนอกเหนือจากนี้ครับประกาศ Official ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนอกจากเสื้อเหย้าก็จะมีการประกาศผู้เล่นใหม่แต่ก็เป็นผู้เล่นใหม่ที่เหมือนเราทราบกันมาพักใหญ่แล้วแหละนั่นคือในรายของมาเธอคุนย่าครับด้วยค่าตัวค่าฉีกสัญญาอย่างที่ทราบกันมาตลอดนั่นคือ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์โดยที่ตัวคุนย่านั้นจะเซ็นสัญญากับปีศาจแดงถึงปี สอ องพันสามสิบ พร้อมกับออปชั่นอีกหนึ่งปี และนอกเหนือจากนี้ครับตัวมาเธอุส คุนญ่าก็มีการทิ้งบทสัมภาษณ์ชิ้นแรกให้กับแฟนบอลปีศาจแดงเอาไว้แบบนี้ครับมันยากที่จะอธิบายความรู้สึกของผมออกมาเป็นคำพูดกับการได้มาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นเด็กน้อยจากบราซิล ผมดูเกมแข่งพรีเมียร์ลีกผ่านทีวีที่บ้านคุณยาย และมียูไนเต็ดเป็นทีมโปรดของผมเลย ผมฝันมาตลอดว่าจะได้สวมเสื้อสีแดงของทีมทีมนี้ ผมอยากขอบคุณครอบครัวและทุกๆคนที่มีส่วนช่วยทำให้ฝันของผมมันเป็นจริง ผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มต้นปรีซีซั่นเพื่อทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ และเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึงตอนนี้โฟกัสทุกอย่างของผมอยู่ที่การทำงานหนักเพื่อเป็นส่วนสำคัญของทีม และช่วยทำให้สโมสรแห่งนี้กลับไปสู่จุดสูงสุดให้ได้อีกครั้ง นี่คือตัวสัมภาษณ์บทแรกครับของมาเธอุส คุนญ่าในนามของผู้เล่นใหม่ปีศาจแดง นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเจสันวิลค็อกครับในฐานะผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร ที่ก็มีการถ่ายรูปคู่และก็พูดถึงดีลแรกประจำซัมเมอร์นี้เอาไว้แบบนี้ครับการคว้าตัวมาเธอุสมาร่วมทีมเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นเราจึงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่สามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวกับเขาได้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของตลาดการซื้อขาย เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วถึงความสามารถในการเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกกับบทบาทตัวรุกที่น่าตื่นตาตื่นใจ และมีประสิทธิภาพมากที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกตลอดช่วงเวลาที่เขาอยู่กับวูฟแฮมตันรวมถึงก่อนหน้านั้นกับทั้งในสเปนและเยอรมัน เขามีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่เรากำลังมองหา เพื่อจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นเต็มไปด้วยพลังงานและสนุกสนาน และสามารถกลับไปท้าทายกับความสำเร็จระดับสูงได้ นี่คือบทสัมภาษณ์ชิ้นแรกของเจสันวิลค็อกถึงตัวมาเธอุส คุนญ่าครับก็ไม่แน่ใจเพื่อนๆตื่นเต้นกันมากน้อยขนาดไหนสำหรับดีลนี้สำหรับผมส่วนตัวผมเองเนี่ยนี่คือดีลที่ผมเคยพูดออกไปพูดไปถุยๆแหละไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงด้วยเพราะว่าตอนนั้นหลังจากที่เราได้เห็นว่าโอ้โหนักเตะตำแหน่งปีกกับปีศาจแดงในรูปแบบของอโมริมมันไปกันไม่ได้จริงๆพอเพื่อนๆไปเจอกันข้างนอกหรือว่ามีการคอมเมนต์พูดคุยถามกันมาอยากได้ใครเข้ามาในแง่เกมรุกไม่ใช่กองหน้านะในแง่ตัวรุกอยากได้ใครผมก็ตอบชื่อคุนญ่ามาตลอดแล้วไม่คิดว่าอยู่ดีๆปีศาจแดงจะไปมีข่าวจริงจังผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมรายงานข่าวว่าแมนยูให้ความสนใจมันมาจากเบนจาคอบตอนนั้นฤดูกาลยังไม่จบผมก็บอกไปว่าอันเนี้ยฟังหูไว้หูนะที่ผมเอามาบอกเพื่อนๆเพราะว่าส่วนตัวผมอะผมเชียร์แล้วผมอยากได้พอผมเห็นข่าวผมก็เลยมาแตะๆแล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆจนพอมันเดินมาถึงวันนี้ผมยังแบบเฮ้ยสุดท้ายปีศาจแดงไปจบดีลคุนญ่ามาได้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าโอเคกับการที่ปีศาจแดงไปจบดีลคุนญ่าเพราะว่าด้วยวิธีการเล่นด้วยสไตล์การเล่นประมาณนึงที่เราเห็นด้วยตามาเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาน่าจะไปต่อได้กับทีมของรูเบน อโมริมถ้าเกิดเขาสามารถรักษาผลงานและฟอร์มการเล่นแบบที่เล่นกับวูฟแฮมตันมาได้นะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆชาวปีศาจแดงเนี่ยคิดเห็นกันยังไงเพราะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่านี่คือตัวรุกใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ใช่จริงหรือเปล่าหรือว่าเรากำลังจะไปเสี่ยงกับเขาอีกแล้วเพราะที่ผ่านมาครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นเสี่ยงมานับไม่ถ้วนแล้วกับนักเตะที่เราใช้คำว่ามีพรสวรรค์ซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจครับในฐานะแฟนบอลปีศาจแดงด้วยกันเราผ่านกับนักเตะที่คิดว่ามันน่าจะรุ่งเนี่ยมาเยอะมากๆก็เลยอาจจะเริ่มมีความกลัวคำนี้เกิดขึ้นได้มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจครับถ้าเกิดใครจะรู้สึกกังวลเนาะอันนี้แลกเปลี่ยนกันได้เต็มที่เลย ทีนี้ถ้าเกิดใครยังลังเลสงสัยยังไม่แน่ใจเราลองย้อนดูข้อมูลของคุนญ่ากันเล็กๆน้อยๆหน่อยไหมเพื่อเป็นข้อมูลประกอบว่าจะพึงพอใจหรือจะเชียร์ดีหรือเปล่าก่อนที่ pre-season และฤดูกาลมันจะเริ่มขึ้นโดยตัวมาเธอุส คุนญ่าครับปัจจุบันนี้เขามีอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นนักเตะสัญชาติบราซิลแล้วก็เล่นทีมชาติมาแล้วเล่นในตำแหน่งตัวรุกกองหน้าก็พอจะได้แต่ว่าถ้าเกิดเอาให้เหมาะกับระบบอโมริมจริงๆเนี่ย สาม สี่ สอง หนึ่ง ยังไงก็เป็น double ten ฝั่งซ้ายให้กับแผนของอโมริมอย่างแน่นอนในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้โดยถ้าเกิดย้อนไปในเส้นทางอาชีพของตัวคุนญ่าต้องบอกครับว่านี่คือนักเตะที่โชกโชนมากๆเริ่มต้นเยาวชนมาตั้งแต่โคริติบาที่บราซิลก่อนจะมาแจ้งเกิดในยุโรปกับสวิตเซอร์แลนด์ในสโมสรของ เอฟ ซี ซียงช่วงปี สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด และก็เริ่มเข้าสู่เวทีใหญ่กับ อาร์ บี ไลป์ซิกในช่วงปี สองพันสิบแปดถึงสองพันยี่สิบ ก่อนจะกลายมาเป็นดาวเด่นครับในช่วงปี สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด แม้ว่าตอนนั้นทีมอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะฟอร์มไม่ได้โดดเด่นหรือฟอร์มดีก็ตามแล้วถัดจากนั้นมาเขาก็ไปเจอบทพิสูจน์ก้อนใหญ่และมันจบด้วยความล้มเหลวในลาลิก้าสเปนกับแอตเลติโกมาดริดช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ครับก่อนที่สุดท้ายจะมาแจ้งเกิดอีกครั้งกับวูฟแฮมตันตั้งแต่ที่ย้ายมาในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึงปัจจุบันก็คือ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับซึ่งก็อย่างที่บอกครับว่าแม้จะเคยผ่านการเล่นให้กับทีมใหญ่อย่างแอตเลติโกมาดริดมาแล้วแต่ผลงานจริงๆที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองเขามันคือผลงานในพรีเมียร์ลีกกับวูฟแฮมตันโดยเฉพาะฤดูกาลล่าสุดนี่แหละครับที่ผลงานเปรี้ยงปังสุดๆซึ่งฤดูกาลนี้ตัวคุนญ่ายิงไปทั้งหมด สิบห้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์เฉพาะในพรีเมียร์ลีกเท่ากับว่ามีส่วนร่วมกับประตูทั้งหมดโดยตรง ยี่สิบเอ็ด ประตูคนเดียวเลยครับทั้งยิงและแอสซิสต์รวมกันซึ่งถ้าเกิดเราพูดกันถึงจุดแข็งจุดอ่อนเราลองเริ่มดูที่จุดแข็งของตัวคุนญ่ากันก่อนครับเขามีทักษะการเล่นแบบที่บอลติดเท้ามีสไตล์ละไม้อาจจะนึกถึงตัวเนย์มาร์ได้บ้างที่เป็นเบอร์ต้นของบราซิลแต่ก็จะไม่ได้มีความแพรวพราวพลิ้วไหวขนาดนั้นเพราะตัวคุนญ่าเป็นบราซิลก็จริงแต่ก็เป็นบราซิลที่แตกต่างจากประเภทพลิ้วไหวเหมือนเนย์มาร์เหมือนโรนัลดินโญ่แต่ก็มีจังหวะท่วงท่าการไปกับบอลการเลี้ยงบอลที่มันติดเท้าตามสไตล์ของบราซิลนั่นเองครับนอกเหนือจากนี้ก็จะมีการลากเลื้อยผ่านตัวประกบที่ดีแล้วก็ชอบที่จะท้าดวลแบบหนึ่งต่อหนึ่งมีพละกำลังดีไม่ได้เป็นนักเตะสายบอบบางพร้อมจะบู๊กับกองหลังพรีเมียร์ลีกอยู่ตลอดนี่เองที่อาจจะทำให้ตัวคุนญ่านั้นเหมาะสมมากๆกับการมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะพรีเมียร์ลีกมันเป็นลีกที่ต้องปะทะต้องแข็งแกร่งอยู่แล้วไม่อย่างนั้นก็จะโซซัดโซเซและบาดเจ็บกันได้ง่ายและนอกจากนี้ครับตัวคุนญ่าก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งตั้งแต่กองหน้าตัวเป้าตัวต่ำแม้กระทั่งตัวรุกฝั่งซ้ายและอย่างที่บอกกับระบบของอโมริมยังไงก็เป็น double ten ฝั่งซ้ายนั่นแหละครับถัดมาก็คือเป็นผู้เล่นที่มีไหวพริบเล่นในพื้นที่แคบได้ดีเก่งกาจในการสอดเข้าช่องหรือเล่นในกรอบเขตโทษก็ยิ่งชัดเจนครับว่าจุดเด่นจุดแข็งทั้งหมดมันดูตอบโจทย์กับวิธีการเล่นทั้งในพรีเมียร์ลีกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อโมริมจริงๆครับแต่เมื่อมีจุดเด่นมันก็มีจุดด้อยนะเพื่อนๆที่อาจจะเป็นจุดที่เขาอาจจะต้องพัฒนากว่านี้อีกสักเล็กน้อยนั่นคือจังหวะสุดท้ายที่บางครั้งบางทีเมื่อมีโอกาสทองโอกาสใหญ่ยังจบได้ไม่เฉียบขาดมากพอมีเรื่องการตัดสินใจที่บางครั้งอาจยังต้องลุ้นอยู่เหมือนยังไม่เยือกเย็นพอเวลาเจอกับเกมกดดันและก็ที่น่าห่วงอาจจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บหนักหรือบาดเจ็บใหญ่ๆพักนานๆแต่มันจะเป็นอาการบาดเจ็บจุกจิกเล็กน้อยระหว่างเกมระหว่างที่มันดำเนินฤดูกาลไป ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมาอยู่กับปีศาจแดงแล้วเขาจะสามารถจัดการปัญหาเหล่านี้ได้หมดหรือเปล่า แต่ว่าเป็นแค่ข้อน่าห่วงเฉยๆสำหรับอาการบาดเจ็บจุกจิกเล็กน้อยตรงนี้ครับ ยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่กันขนาดนั้น ส่วนในเรื่องของสไตล์การเล่นครับก็จะเป็นพวกตัวปั่นป่วนแนวรับคู่ต่อสู้ โดยที่ตัวคุนญ่านั้นจะไม่ใช่นักเตะประเภทที่เป็นจอมสร้างสรรค์เหมือนที่บรูโน่ทำหรือเป็น playmaker ในระดับมาร์ตินโอเดกาดอะไรขนาดนั้น แต่เขาคือตัวรุกสมัยใหม่ครับที่เล่นในระหว่างช่องหรือ half space ได้ดี และสามารถพาบอลขึ้นไปข้างหน้าเป็นแบบตัวทำลายระบบเกมรับของคู่แข่ง ตรงนี้แหมพูดไปพูดมามันก็ยิ่งตอบโจทย์ชัดเจนกับวิธีการของอโมริมจริงๆ ตอนเรามีบรูโน่เราได้ระยะการเดินทางของลูกบอลที่มันมีบอลสั้นมีบอลยาวมีบอล direct ไปข้างหน้า ใช้บอลในการเดินทางเมื่อเรามีบรูโน่ไม่ว่าจะยืนต่ำหรือยืนสูง แต่พอเปลี่ยนสลับมาเป็นคุนญ่าไอบอลแบบที่นักเตะคนเดียวพลิกทีเดียวพาบอลตะบึงไปข้างหน้า เราแทบไม่มีนักเตะที่เล่นแบบนี้ในพื้นที่ half space เลย นักเตะที่ทำแบบนี้ให้เราถ้าเกิดว่าเอายุคก่อนก็จะมีแรดฟอร์ดมีกานาโชที่พยายามเอาบอลเดินทางไปข้างหน้า กินพื้นที่ดวลตัวตัวกับคู่แข่ง แต่พอมาเป็นพื้นที่ half space นักเตะเหล่านี้ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แต่ตัวคุนญ่านั้นถนัดในการเล่นแบบนี้ครับ นอกเหนือจากนี้ครับตัวคุนญ่าก็จะชอบวิ่งช่องเกมรับชอบเลี้ยงลุยตรงกลางอย่างที่บอก มีการเล่นชิ่ง one two กับกองหน้าหรือเพื่อนร่วมทีมอยู่เรื่อยๆ และก็จะมี moment ที่ลากโซโล่เดี่ยวปั่นโค้งเสียบมุมให้เราได้ลุ้นกันอยู่บ่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพ moment ที่เราได้เห็นตัวคุนญ่าเล่นกับวูฟแฮมตันในช่วงตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมานะ ส่วนถ้าเกิดว่ากันถึงพัฒนาการของตัวคุนญ่าก็ต้องบอกครับว่าฤดูกาลล่าสุดนี้คือฤดูกาลที่เขาทำผลงานได้ดีที่สุดหรือเบ่งบานเต็มที่สุดๆเลยก็ว่าได้ มีสถิติการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งติด top five ของลีก สร้างสรรค์โอกาสต่อเกมมากกว่า สอง ครั้งต่อนัด พัฒนาเรื่องการ pressing ได้เด่นมากขึ้น เล่นกับระบบในรูปแบบของการเป็นตัว false nine หรือการเล่นเกมแบบ counter attack ก็สามารถทำได้หมด ที่สำคัญคือความนิ่งเวลามีบอลที่ดูดีขึ้นเยอะ ไม่ได้ดูเป็นตัวบ้าพลังแบบตอนที่อยู่กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินหรือแม้กระทั่งแอตมาดริดอีกต่อไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเติบโตขึ้นได้เล่นมากขึ้นก็มีประสบการณ์เริ่มจัดการสถานการณ์เกมต่างๆได้ดีขึ้น ทีนี้ลองดูครับว่าคนที่เคยทำงานหรือร่วมงานกับคุนญ่าเขาพูดถึงเอาไว้แบบไหนบ้าง เริ่มกันที่แกรี่โอนิลโค้ชจากวูฟแฮมตันครับเคยพูดถึงคุนญ่าเอาไว้ว่า คุนญ่าคือผู้เล่นที่ฉลาดที่สุดในทีมเรา เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่งและเมื่อไหร่ควรดึงจังหวะ เขาเป็นผู้นำแนวรุกที่สมบูรณ์แบบในระบบของผม นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเนลสันเซเมโดครับที่เคยบอกว่าเวลาเจอกับทีมใหญ่ผมรู้เลยว่าคุนญ่าจะมีบทบาทมากๆ เพราะเขาไม่เคยกลัวใคร และนอกจากนี้ก็จะมีบรรดาผู้สื่อข่าวอังกฤษหลายคนครับ ต่างก็ยกให้ตัวคุนญ่านั้นเป็นผู้เล่น underrated แห่งฤดูกาล ส่วนคำถามที่แฟนบอลปีศาจแดงให้ความสนใจแล้วน่าจะมีคิดกันบ้างไม่มากกันน้อย นั่นคือคำถามที่ว่าคุนญ่านั้นเหมาะกับตำแหน่งหมายเลข สิบ หรือ double ten ของรูเบนอโมริมหรือไม่ คำตอบก็คือมันก็พอจะเหมาะแหละครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปคาดหวังถึงบรูโน่ สอง องจุดศูนย์ เพราะอย่างที่บอกคุนญ่ามีวิธีการหรือสไตล์การเล่นที่มันต่างจากตัวบรูโน่แบบชัดเจนเลย เขาเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบเหมือนกัน แต่ก็จะไม่ใช่ตัวจ่ายบอลเหนือชั้นแบบที่เควินเดอบรอยเป็นหรือว่ามาร์ตินโอเดกาดทำอยู่ตลอด เขาคือหมายเลขสิบแบบที่เป็นตัววิ่งทะลวงพื้นที่ อาจจะให้อารมณ์นึกถึงแบบแรดฟอร์ดกานาโชตอนเล่นอยู่ลายนอก แต่คุนญ่าเล่นลายในแบบที่อธิบายไปตอนต้นนั่นแหละครับซึ่งคุนญ่าก็จะใช้ทักษะความสามารถเหล่านี้ในการเจาะในการทลายเกมรับคู่แข่ง ไม่ใช่การจ่ายบอลทะลวง ใช้การพาบอลใช้การเล่นชิง หนึ่งสอง ความสามารถ กินพื้นที่เจาะเกมรับแล้วก็สร้างโอกาสยิงประตูนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดปีศาจแดงนั้นต้องการจะให้คุนญ่ามาเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบแทนบรูโน่เลยจริงๆเนี่ยก็ต้องมีตัวสร้างสรรค์เกมอย่างเมสันเมาส์หรือคอบบี้เมนูคอยคุมพื้นที่ข้างหลัง หรือไม่ก็ถอยบรูโน่นั่นแหละครับไปยืนคุมพื้นที่ข้างหลังเป็นตัวออกบอลแล้วยอมให้คุนญ่าเนี่ยไปทลายเกมรับคู่แข่งในการลากบอลกินตัวเล่นชิง หนึ่งสอง ทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษอะไรทำนองนั้นนั่นเองครับส่วนถ้าเกิดถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้ตัวคุนญ่าจะเหมาะกับวิธีการเล่นหรือรูปแบบของรูเบนอมริมไหมอันนี้มันก็อาจจะเป็นคำถามที่ตอบยากสักเล็กน้อยเพราะว่าถ้าเกิดภาพมันยังไม่เกิดขึ้นมันคงไม่มีใครสามารถตอบได้แล้วยิ่งกับระบบรูเบนอมริมตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ใครก็สามารถเล่นกันได้ถูกไหมเพื่อนๆทดลองกันมาหกเดือนครึ่งฤดูกาลเราเห็นเลยครับว่านักเตะน้อยคนมากๆที่สามารถปรับตัวแล้วเล่นกับรูปแบบวิธีการของอโมริมได้ตรงนี้อาจจะยังเป็นที่ตั้งข้อสังเกตว่าตกลงรูปแบบวิธีอโมริมมาเล่นยากหรือตัวนักเตะไม่ยอมรับในแง่ของวิธีการเล่นตรงนี้หรือการสื่อสารระหว่างโค้ชกับนักเตะมันไม่ซิงกันแน่เราไม่สามารถหาคำตอบได้จนกว่าฤดูกาลน่าจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองและตัวคุนญ่าก็ต้องรอการหาคำตอบนั้นเช่นเดียวกันครับโดยว่ากันที่ระบบของรูเบนอมริมนั้นนั่นก็คือ สาม สี่ สาม หรือ สาม สี่ สอง หนึ่ง เขาต้องการตัวรุกที่มีความฉลาดในการเล่นไม่ใช่เป็นพวกแค่ที่มีเทคนิคดีแต่ต้องฉลาดในการรับส่งบอลขยับในการเล่นกับพื้นที่โดยเฉพาะ half space ต้องการผู้เล่นเกมรุกที่เล่นเกมรับได้เพราะต้องลงมาช่วยเกมรับทั้งตรงกลางรวมถึงตำแหน่งวิงแบ็กเราจะเห็นเลยว่ามันมีพื้นที่มหาศาลมากที่ผู้เล่นตรงกลางไม่ว่าจะเป็น double ten หรือว่าจะเป็นกองกลางตัวต่ำสองตัวที่ต้อง cover พื้นที่ช่วยกันละกันทั้งตัวบนและตัวล่างหรือตัวข้างก็ต้องทำงานหนักมากๆในการวิ่งครอบคลุมพื้นที่เหล่านี้นั่นเองครับและนอกจากนี้ก็ต้องสามารถเล่นได้หลากหลายบทบาททั้งการขยับไปเล่นลายนอกการขยับเล่นลายในลงมาเป็นตัวต่ำอย่างที่อธิบายนั่นแหละครับแม้กระทั่งกองหน้าบางทีนอกจากเป็นตัวพักบอลก็ต้องถอยลงมาเชื่อมบอลเหมือนเป็น false nine อะไรทำนองนั้นด้วยเราก็จะได้เห็นว่าลาสมุนฮอยลุนในช่วงหลังยิ่งเล่นก็ยิ่งแย่ต้องมาเก็บบอลต้องมาเชื่อมบอลทั้งๆที่จริงๆแล้วควรจะอยู่ในกรอบเขตโทษมากกว่าพอมีภาระงานมากขึ้นการปรับตัวมันก็เลยดูแปลกๆดูกระท่อนกระแท่นไปหมดและก็กลายเป็นว่าฮอยลุนนั้นจบฤดูกาลด้วยความล้มเหลวจริงๆครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นเพียงตัวอย่างของการต้องปรับตัวแล้วก็เล่นในหลากหลายบทบาทในวิธีการของรูเบนอโมริมครับซึ่งเท่าที่เราพูดกันมาแล้วดูที่ตัวคุนญ่าส่วนตัวผมผมก็มองว่าเขาก็น่าจะเหมาะนะจะให้ไปเล่นในตำแหน่ง false nine ก็พอได้หรือจะเป็น inside forward ก็ไม่ได้น่าเกลียดแทรกเข้ามาเล่นตรงกลางได้และไม่ใช่สไตล์ปีกแบบโยนบอลริมเส้นขนาดนั้นซึ่งถ้าเป็นระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของอโมริมมันก็ชัดเจนเลยครับว่าคุนญ่าคือผู้เล่นในตำแหน่ง double ten ของรูเบน อโมริมโดยแท้เลย ซึ่งเขาทำให้เห็นมาแล้วกับวูฟแฮมตันตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาที่เล่นกันในระบบนี้นี่แหละ โดยก่อนหน้านี้ครับก็เคยมีรายงานจากสื่อโปรตุเกสบางเจ้าบอกว่ารูเบน อโมริมนั้นชอบเล่นสไตล์มาทุคุนญ่าอยู่แล้ว แล้วเขาก็วางแผนให้มาเล่นร่วมกับฮอยลุนรวมถึงอามัดเดียโลด้วย ไอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจครับว่าเมื่อได้คุนญ่าเข้ามาแล้วแล้วไปได้เอมโบโมเข้ามาอีกเขาจะปรับบทบาทนักเตะแบบไหนเพราะต้องไม่ลืมครับว่าในทีมถ้าเกิดมีคุนญ่ามีเอมโบโมยังเหลืออามัดเหลือบรูโน่อะไรเหล่านี้ให้ต้อง adapt ตำแหน่งการเล่นรวมถึงโจชัวเซิร์กซีและเมสันเมาส์อีกทีนี้แหละโอ้โห adapt ตำแหน่งปรับเปลี่ยนกันสนุกหรือจะมีการลดบทบาทปรับเปลี่ยนตำแหน่งใครยังไงบ้างรอดูครับมันน่าสนใจจริงๆสำหรับ pre-season และฤดูกาลหน้านี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งเมื่อว่ากันถึงตรงนี้บางท่านบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าดูจากภาพรวมนะตอนนี้การที่ยูไนเต็ดไปซื้อมาเราคุ้มหรือเปล่ากับค่าตัว หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แม้จะมีการแบ่งจ่ายเป็นงวดๆสามงวดก็ตามถ้าส่วนตัวผมแล้วยึดตามฟอร์มฤดูกาลที่ผ่านมาผมตอบว่าคุ้มครับเพราะการตามหาผู้เล่นเฟ้นหาผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกสามารถวางใจได้ในเรื่องของผลงานไม่ต้องมาปรับตัวกับลีกแล้วแล้วเล่นกับแผนของโค้ชได้แน่ๆจากประสบการณ์ที่เขาทำให้เห็นกับทีมเก่านะอาจจะต้องมีการจูนวิธีการบางอย่างกันเพิ่มเติมมากขึ้นแต่อย่างน้อยตัวนักเตะมีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วผมมองว่าถ้ายึดฟอร์มจากฤดูกาลที่ผ่านมายังไงก็คุ้มกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ที่เหลือก็อยู่ที่ปัจจัยโดยรอบด้วยว่าถ้าเกิดย้ายมาแล้วทำผลงานได้ไม่ดีความมั่นใจมันหายไปรับแรงกดดันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนขึ้นมาไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นปัญหาที่เรายากเกินจะควบคุมจริงๆครับเพราะยังไงเมื่อมองดูในตลาดแล้วก็ถ้าเกิดเราต้องซื้อตัวตำแหน่งเหล่านี้มาเติมจริงๆมันก็น่าลงทุนกว่าไปหาผู้เล่นอายุน้อยๆแล้วเอามาพัฒนาอีกซึ่งเราชัดกันแล้วตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาว่าเรารอการพัฒนาไม่ได้แล้วตอนนี้เราต้องการคนมาใช้งานแล้วไอ้เรื่องพัฒนาก็ปล่อยให้ทีมเยาวชนทีมซื้อขายเอามาสร้างสรรค์เอาไปพัฒนากันไปทีมชุดใหญ่ควรต้องมีแกนกันได้แล้วและมาทุกคุณย่าก็ดูเป็นดีลที่ตอบโจทย์กับปัญหาตรงนี้ของปีศาจแดงนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดพูดกันแบบสรุปในฐานะแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็หวังว่าแมนยูเราจะถูกหวยกับเขาสักทีครับในการไปซื้อในการไปลงทุนนักเตะเนี่ยหลายครั้งหลายทีลงทุนมาซื้อนักเตะมาจะถูกจะแพงโอ้โหลุ้นด้วยความปวดหัวจริงๆหวังว่าครั้งนี้เราจะถูกหวยถูกเบอร์กับเขาสักทีโน่ซื้อมาแล้วเปรี้ยงปังเถอะเพราะในฐานะแฟนบอลแมนยูเราก็พูดกันตลอดครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคใหม่นั้นจำเป็นต้องใช้เงินอย่างชาญฉลาดและต้องซื้อคนที่ใช่เหมาะกับระบบที่ใช่ได้แล้วตัวคุณย่านั้นปัจจุบันอาจจะยังไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่จะเปลี่ยนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แบบทันทีแต่ผมก็ให้น้ำหนักว่าเขาน่าจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ตัวรูเบน อมริมเนี่ยเป็นคนเลือกมาเองแน่ๆและถ้าเกิดเขาสามารถเล่นได้ในฟอร์มที่เหมือนกับตอนอยู่กับวูฟเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาเราก็อาจจะได้เห็นคุณย่ากลายเป็นขวัญใจแฟนบอลปีศาจแดงตั้งแต่วันแรกๆเหมือนที่บรูโน่ เฟร์นันเดสเคยย้ายมาแล้วทำได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดสรุปสุดท้ายดันไปออกหน้าว่าเจ็บยาวยิงไม่ได้แล้วก็ใช้งานยากเย็นเหลือเกินเขาก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งชื่อในรายชื่อผู้เล่นที่แมนยูคาดหวังแต่ไม่เคยไปกันถึง ถ้าเกิดให้นึกภาพเร็วๆ นึกชื่อเร็วๆ ตอนนี้หนึ่งชื่อที่โผล่เข้ามาดอนนี่ฟานเดอเบกและอีกชื่อหนึ่งที่กำลังถูกตั้งคำถามพิจารณาอย่างหนักนั่นก็คือเมสันเมาท์นั่นเองครับสุดท้ายนี้ครับยังไงส่วนตัวผมก็เชื่อว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างพวกเราเนี่ยไม่ได้ต้องการนักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรขนาดนั้นไอ้ที่พวกเราต้องการเนี่ยก็แค่นักเตะที่พอลงสนามไปแล้วพร้อมจะทำทุกอย่างถวายชีวิตเพื่อชัยชนะก็ขอให้มาเธอุส คุนญ่าคือคนคนนั้นสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แล้วกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของแฟนผีมีเรื่องเล่าประจำเช้านี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับวันนี้ผมชาติแฟนบอลลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ